เอานมเหรอ
มาเมตุ้มหน่อย
พูดอะไรอ่ะ
มาลุงให้
พูดว่าอะไร พูดอะไร
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ฟังให้รู้เรื่องหน่อย แบบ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 
อ๋อโฟโต้เขาอยู่บ่
แบบแบบแบบ ขนมหมด
คาเมล่า
เอาดูดิขนมหมด
ถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูปก่อน
เอาขนมไหม
เพลง
ฮะเอาขนมไหม
สองนิ้วสองนิ้วเร็วๆ
ขนมหมดน่ะ
มีไอติมให้กินด้วยทางนี้น่ะ
ฮะ
สองนิ้ว
พูดอะไร
บอกเลขบอก
เขาอ้วนไม่เอานะพูดว่าอะไร
โอ้ยเจ้ามองแต่คอดูหูมันอ้วน ไปเร็วๆมองได้อยู่ โอ้มันตรงไหนโอ้มัน
รัวรัว ทำไมตาเป็นอย่างเงี้ย นั่น ประท้วง โอ้กูเหม็น